สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม พบกับบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามากดชมคลิปนะครับ กดติดตาม กด Subscribe กดถูกใจนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ยามาฮ่าเอามอไซค์นะครับมาซ่อมนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์มันดัง อืม เขาบอกว่าเป็นที่อะไรผมไม่มั่นใจนะ ก้านหรืออะไรนี่แหละ ก้านหรือ เอ้ย โซ่หรือว่า ไม่ใช่ก้านโซ่อะไรนะ โอ้ ช่างเขารู้แต่เราไม่ไม่ค่อยรู้เนาะอยู่ที่ที่พุทธมณฑลสายสามนะครับ เป็นศูนย์ศูนย์ยามาฮ่าเนาะ ศูนย์ใหญ่ ก็รื้อเยอะนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพาไปดู ดูบรรยากาศรอบเอ่อข้างในร้านนั่งตากแอร์อยู่ นั่งตากแอร์แต่เหงื่อออก เออ งงปะนั่งตากแอร์แต่เหงื่อออก อืม นี่นะครับ ยามาฮ่าถนนพุทธมณฑลสายสามเนาะ มีรถหลากหลาย มาใช้บริการกันได้มีบริมีบริการกาแฟนะท่านใดชอบแนวยามาฮ่านะยี่ห้อยามาฮ่าเห็นไหมสวยๆทั้งนั้นเลยเอานี่ทิ้งขยะก่อนเดี๋ยวพาดูยามาฮ่ายามาฮ่า X-Max โอ้โห คันเบลเลอร์อยู่พุทธมณฑลสายสามเป็นยามาฮ่าร้านใหญ่อยู่ใครชอบแบบไหนก็มาเลือกซื้อเอานะ พาไปดู เดี๋ยวพาไปดูรถผมดีกว่า เพราะว่าเขารื้ออยู่ นี่นะช่างกำลัง ทำอยู่ ช่างบอกว่าวาล์วมันห่างเนาะ ก่อนหน้านี้เราก็เคยทำก็เคยตั้งแล้วเนาะทำไมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นวาล์วห่างนะครับผม เอ่อเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่า มันจะโอเคไหมหลังจากตั้งแล้วมันจะอยู่ได้นานหรือเปล่านะ รอดูกันนะครับผม พอดีมีเสียงเพลงนะ สรุปก็คือ <coughs> เอารถไปที่ ศูนย์ยามาฮ่านะครับก็ น่าจะ เกี่ยวกับที่วาล์วอะไรนี้แหละ เขาบอกว่าให้เปลี่ยน ลูกสูบแหวนอะไรก็เลยแบบอืม แล้วก็ราคาค่อนข้างสูงก็เลย เบรกไว้ก่อน เนาะ ก็ยังไงก็ผมก็เลยมาปรึกษาช่าง เพื่อนๆกันนี่แหละพวกกัน ที่เคยทำประจำ ก็ให้เขาเช็คนู่นนี่นั่นก่อนเพราะว่าเดี๋ยว จะเพิ่งตัดสินใจเพราะรถเรายังไม่ได้เครื่องหลวม หรือ อืม จะต้องเปลี่ยน ลูกสูบเปลี่ยนแหวนอะไรมันมันไม่ถึงขั้นนั้นเนาะ อืมแต่ว่า เราก็ให้เพื่อนเราที่เป็นช่าง เช็คก่อน ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เดี๋ยวให้เขาจัดการถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ ก็คงต้องทำตามที่ ช่างที่ศูนย์บอก แต่ถ้าเพื่อนผมทำ พวกกันทำแล้ว อืมเขาก็ซ่อมได้หรือเอ่อเช็คให้ว่ามันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้จริงๆก็ ค่อยว่ากันอีกทีเนาะ คือผมกลับมาบ้านแล้ว แต่ตอนนี้รถยังอยู่ที่ ช่างพวกกัน หน้าหมู่บ้านปากซอยแถวปากซอยนั่นแหละ จะให้เขา ทำนู่นนี่นั่นอะไรให้เรียบร้อยก่อนว่าเดี๋ยว ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าเออ เครื่องเสียงดังเครื่องยนต์เสียงดังเพราะอะไรวาล์วห่างตั้งวาล์วไม่ ไม่ดีหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที แต่ถ้า ไม่มีปัญหาอะไรเสร็จสมบูรณ์ก็ เรียบร้อยก็คือนั่นแหละ อย่างที่บอกนะรถ อืม กินขนมแล้ว รถก็คือรถอ่ะ มันลดราคา แต่ความเป็นจริงแล้วเราก็ใช้งานเขามาหนักแหละ เราก็ใช้ทำงานเนาะ รถมันก็ต้องใช้ทำงาน เราไม่ได้รถขี่เล่นเนาะขี่ไปขี่มา หรือไปทำงานแบบ ไปกลับอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้น อืม ขอบคุณ เอฟ ซี เนาะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับที่มาจะติดตามชมคลิป บอยซัง Channel นะครับผม ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยเนาะที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ให้เพิ่มเอ่อเพิ่มยอด sub ให้กับ บอยซังนะครับ เขาเรียกขนมอะไรไม่รู้หรอก อืม กินไปงั้นอ่ะเพราะว่ามันกินข้าวกับหน่อไม้ต้มกับ แจ่วนะครับกับพริก มันก็เผ็ดก็เลยกินขนม หวานๆแก้เลี่ยนหน่อย เดือนนี้เข้าพรรษาแล้ว ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะมีงาน งานตลกนะเพราะว่าเข้าพรรษาก็ น่าจะเงียบอ่ะ อืม ก็ ถ้าไปงานผมก็จะถ่ายคลิปถ่ายอะไรให้กับ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ โอเคขอบคุณทุกคนนะครับเอาไว้แค่นี้ดีกว่าเนาะโชคดีมีเงินใช้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม